สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ หน่อใหญ่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะช่อง Namfon Khondoi ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จนะคะ เราก็ต้องไปหาอาหารมื้อกลางวันค่ะ เราหาอาหารมื้อกลางวันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำกินที่กระท่อมเหมือนเดิมนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปหาดูค่ะ ที่น้องฝนไปหาเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่น้องฝนบอกว่าจะมาหาในป่าก็คือหน่อไม้นั่นเองค่ะ หน่อไม้สวยมากนะคะ ตอนนี้กำลังออกเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เราหาเอาในหน่อในดินด้วย แล้วก็หน่อที่เอ่อขึ้นมาจากในดินด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ หน่อใหญ่ๆค่ะ ช่วงนี้ล่ะฝนตกหน่อไม้ก็จะมีเยอะหน่อยค่ะ อันนี้แค่กองเดียวนะคะ มีตั้งหลายสิบหน่อเลยหน่อไม้ค่ะ น้องฝนเอาแค่หน่อใต้ดินนะคะ หน่อใต้ดินเนี่ยมันจะอร่อยกว่าหน่อที่ขึ้นมาจากบนอันนี้แล้วค่ะ บนพื้นผิวค่ะ โอ้อันนี้มีหน่อแล้วด้วยนะคะ หน่อนี้ก็เขากินเหมือนกันนะคะน้องฝนเนี่ยเพิ่งนึกได้นะคะ ว่าหน่อนี้ก็มีแล้วนะคะ หน่อนี้เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ เหมือนที่เป็นที่แล้วนะคะ มันก็จะอยู่ในหน่อไร่แต่ว่านี่เนี่ยออกแล้วค่ะ มันจะคล้ายๆกับหน่อรถด่วนค่ะ อันนี้คือเอ่อขึ้นสู่แล้วน้องฝนไม่เอานะคะ เอาก็ เอ่อทำกินเมนูเนี่ย มันจะยากค่ะ เราก็เลยไม่เอานะคะ เอาแค่อยู่ในใต้ดินแบบนั้นดีกว่าค่ะ กว่าจะได้หน่อไม้แต่ละหน่อก็ใช้เวลานานหน่อยนะคะ มันจะยากหน่อยนิดนึงค่ะ
มาหวานไงก็เลยมีมดเยอะ มันมีสอนอ โอ้สอนออยู่ด้วยกันเลย สอนอใช่ไหม
สามหน่อค่ะ หน่อไม้นั่นแหละอร่อย
อยู่ในใต้ดิน
โห หน่อใต้ดินอ่ะสวยมาก หลังจากที่เราได้หน่อไม้พอประมาณแล้วนะคะ เราก็ต้องมาช่วยกันปอกเปลือกหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ขาวสวยมากเลยค่ะ
哎，我该有，开快看到了。
เมนูมื้อกลางวันของพวกเราค่ะ ก็คือหน่อไม้ค่ะ
Yeah. เฮ้ยบาบาได้ปะเนี่ย เอาไว้ไหม ป้าเป็นคน นี่เขาตกใช่ไหม
这个这八个那些地界，再说到八个。吃呗呀，好家吃呗，อันเนี้ยขายได้กิโลละห้าบาทหกบาท
อุบะ เยอะล่ะ
有你这做好也
อุบะ จะให้อยู่ล่ะ
有。
还穿那单比个别的过来。
这开的把啦。
还点。
哦，都去看那弄呗。也有。
他白了。
莫得个有嘛？
มอดแดงไม่ใช่มอดดาน
莫得。
ก็แพ้ล่ะ
อันนี้ก็ รับเลย
จากที่นั่นก็เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้ต้มของเราก็สุกแล้วนะคะ วันนี้ทำเมนูหน่อไม้ต้มจิ้มน้ำพริกสามรสค่ะ แล้วก็มีไข่ทอดค่ะ ที่คุณพ่อเก็บไว้นะคะน้องฝนลืมเลย วันแรกเนี่ยไม่ได้ทานกินเลยค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวกลางวันนะคะ เดี๋ยวให้พี่ชัยชิมก่อนค่ะ อันนี้หน่อไม้สดๆนะคะ เก็บมาสดๆเมื่อกี้เลยค่ะ
หน่อไม้ก็อะไรครับ
หน่อไม้มีความหวานแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราสามคนเนี่ยกินพร้อมกันเลยค่ะ หน่อไม้ต้มสดๆค่ะ อือหือ อืม มันความกรอบ กรอบแล้วก็ออกหวานนิดๆค่ะ ข้าวร้อนๆก็อร่อยมาก
หน่อไม้สดๆก็อร่อยมากเลยค่ะ
หน่อไม้ก็คู่กันที่เราไปหาเมื่อกี้เราไปหานี่โมก็กลับมาเลยนะครับ ก่อนที่จะได้หนึ่งอันนี้ โมเยอะมากเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมใช่
ใช่
อืม อร่อยเนอะหน่อไม้เนี่ย
ใช่อร่อย มันมีความหวานด้วยนะ
มันสุดยอดฮะตัวสุดยอดเลยเนี่ย
มีความสดอร่อย อืม คุ้มกับที่เราหาเลยค่ะเหมือนที่น้องชัยบอกนะคะ กว่าจะได้หนึ่งหน่อเนี่ย โดนมดกลับไปโดนมดกลับไปไม่รู้กี่ทีนะคะตุ๊ต้องกว่าจะได้หนึ่งไม้หนึ่งหน่อนะคะต้องต่อสู้กับมดหลายตัวเลยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้สดนะคะ มีมดคอยป้องกันอยู่เยอะตัวเยอะมากๆเลยค่ะก็ถ้ามดมดเยอะกว่าคนอีกนะคะ
ข้าวก็หอม หน่อไม้ก็สดๆหวานอร่อยมากเลยค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
อืม
มาค่ะเหรอ ได้ผมไปเสื้อเลย หน่อไม้สดๆมีความกรอบนะคะ หวานอร่อยค่ะ
那就是开始没，
ใช่ไหม
我把这个开。เอาเล่นเหรอ
อ่า มาตัวจ้ามาตัวครับตัวจ้ามาตัว
อยู่ละ
อืม
ทุกคนกันนี่นี่
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เอาไปอืม
开始得呀，
อืมเนี่ย อืมอยากว่าใครก็แบบ
我搞干不了，
ขอเชื่อแบบเยอะด้วยคือ
就是没了。
那各位网友真是
ก็แบบ
那啥用这个，
อืม อืม
还点的很多。
我我不嘛这边，เราก็จะจับ
เดี๋ยวห้าคุยกันนะ
มาปะสกเตโฮ
กินข้าวก็อีกแล้วค่ะ กับข้าวแต่ละเมนูก็อร่อยมากๆเลยนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในป่าครั้งนี้เนี่ย ถือว่าไม่มีอะไรมากค่ะ แต่ก็สนุกนะคะ เราก็ได้หาของป่าเกใช้ชีวิตอยู่ในป่านะคะ เงียบสงบสบายใจ ไม่ได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับทางโซเชียลเลยค่ะ ก็อยู่แบบเงียบๆพี่น้องเราสี่คนห้าคนนะคะ น้องฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องน้ำฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวไทยคนนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ได้แล้ว
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ไหม
นี่ปลาทูนา
ได้ได้สองตัวขึ้นมาเลยอ่ะปลาไหลเยอะมากเลยอ่ะทุ่งนานี้เนี่ย ทุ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  นาลาล้มแล้วค่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช่วยนาลาก่อน